สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า พบกันอีกแล้วนะครับ กับกมลแทรกเตอร์นะครับผม อ่า วันนี้ผมจะพามาดูมาชมครับ อ่ารถเกี่ยวนวดข้าวเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เช็คช่วงล่างให้ใหม่นะฮะ เปลี่ยนสกีใหม่ฮะ เปลี่ยนลูกกิ้งใหม่นะครับผม เฟืองขับใหม่ แท็กยางใหม่ ฝั่งขวานะฮะ แท็กยางของใหม่ในฝั่งขวา แต่ฝั่งซ้ายก็สภาพสวยครับ ใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงครับผม รถคันนี้เช็คพร้อมใช้นะฮะ คันนี้เสริมออปชั่นอะไรเข้าไปก็มีหนึ่งปูกันสึกสแตนเลสฮะ ปากเลสครับ คอเลส แล้วก็ผมจะเสริมคอสปริงเข้าไปนะฮะ คันนี้เสริมคอสปริง ปากเลส คอเลสนะครับผม คันนี้อ่ารถผมเช็คพร้อมใช้นะฮะ เช็คระบบไฟให้ใหม่นะครับผม เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันเกียร์ เช็คเกียร์ให้ใหม่นะครับผม ลูกค้าเอาไปใช้ก็ลุยงานได้เลยนะฮะ ตะแกรงตู้นวดนะฮะ เดิมๆครับ สวยๆเลยครับ ยังไม่ขาดนะฮะ นี่ฮะ เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ตัวนี้ ของใหม่ ตู้ไม่แตกครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมานะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สอง สอง หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม นะฮะ สำหรับเจ้า ดี ซี รองกระสอบคันนี้นะครับผม เช็คพร้อมใช้นะฮะ ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม แอดไลน์มาตามเบอร์โทรได้ แล้วก็ Facebook ก็กมลแทรกเตอร์ และกมลแทรกเตอร์โคราชนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เรามีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าทุกวันนะฮะ ถ้าแวะเข้ามาที่ร้านก็จะมาได้ชมได้ดูหลายคันนะครับผม สนใจอย่าลืมโทรมานะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ทิ้งไว้นะฮะสำหรับเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ส่งฟรีนะครับ ไกลๆเราส่งให้ฟรีนะฮะ คันนี้สนใจอย่าลืมโทรมานะครับ ขอบคุณครับผม